สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเล่นหลังนะครับ แต่วันนี้เราจะเล่นเป็นหลังใน วันนี้เป็นวันที่2ที่ผมกลับมาซ้อมนะ หลังจากที่ไม่ได้ซ้อมมานาน ผมจะเล่นไม่หนักมากหรอก วันนี้จะเป็นหลังใน แต่จะเป็นมุมนี้ เคล็ดลับก็คือ ผมชิดเบาะนะครับ เบาะมันมีให้เราพิงไว้อยู่แล้ว แล้วตอนยืดเนี่ย ยืดให้สุดแขนเลย ยืดอย่างนี้ไปเลย แล้วตอนดึงกลับมา เฟกสควีซไว้นิดนึง แล้วค่อยๆปล่อย ตอนปล่อยค่อยๆปล่อย ค่อยๆยืด ตอนดึงมาดึงจังหวะเดียวก็ได้ ดึงจังหวะเดียว เทมโปจะเป็นดึงหนึ่งจังหวะ ปล่อย 1 2 3 4 แล้วก็ดึง โอเค เริ่มครับ โอเค ต่อไปเป็นท่าที่2นะครับ ท่าที่เราจะจับ คู่ใน แต่เราจะจับคู่ปลายๆ เพราะว่าจับได้ขนาด ท่านี้ตอนดึงกลับมาครับ ท้องชิดนะ แต่มีการ เพิ่มอก กลับมานิดนึง แล้วดึงยืดค้างไว้หน่อย ดึงค้าง ยืดสุดแขนเหมือนเดิม โอเค ท่านี้เป็นท่าที่3นะครับ ท่านี้จะเป็นการดึงจาก ล่างขึ้นมาด้านบน เอาตัวชิดเบาะนะครับ ยืดตัวยืดให้สุดแขน ตอนดึงกลับมามีการแอนตัวเชิดอกเล็กน้อย กดขยี้ค้างไว้นิดนึง ยืดค้างไว้ประมาณ 1-2 วินะครับถ้าทำได้นะแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเน้นตอนยืดเอาก็ได้ โอเคเริ่ม พยายามยืดให้สุดแขนนะครับ ท่านี้เป็นท่าที่4แล้วนะครับ ท่านี้เราจะเล่นเป็น seated row แต่ว่า เทคนิคตัวนี้คือเรา เป็นการ พับตัวไปด้านหน้า แล้ว ไม่แอนตัวกลับมาครับพับตัวแล้วล็อกยาวเลยแล้วดึงเข้ามา อย่างนี้เลยยืดให้สุดแขนแล้วดึงเข้ามา ยืดให้สุดแขน ดึงค้างไว้นิดนึง ท่านี้จะแค่ส่วนนี้นะ เต็มๆเน้นๆเลย ลุยครับ ท่านี้เป็นท่าที่ 5แล้วครับ ท่านี้จะเป็น หลังใน จะเป็นการ ดึงจากมุมด้านบน ลงมาด้านล่างนะครับ เหมือนเดิมเลยทุกท่าเล่นหลังยืดให้สุด squeeze นิดนึงถ้า squeeze ไม่ได้ไม่เป็นไรครับไปเอาตอนต้านตอนยืดอ่ะต้านให้ได้มากที่สุด โอเค ลุยฮะ แค่ วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการซ้อม หลังของผม ก็ ตอนนี้ก็ยังซ้อมได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่ากลับมาจาก หลังแข่งมิสเตอร์ไทยแลนด์มาก็ ต้องพักไป 7-8 วัน เพื่อเคลียร์ของเสียในร่างกายเนาะ แล้วก็หัวไหล่ผมเอ็นไหล่ผมก็ ยังมีปัญหาอยู่ ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ ก็เลยต้องซ้อมแบบเบาๆไปก่อนนะช่วงนี้ โอเคครับแต่สำหรับใครที่ อยากให้ผม ทำคลิปต่อไปหรือว่ามีแนวทางอะไรที่แบบอยากให้ผมทำก็เขียนคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับใต้คลิปอ่ะ ติชมอะไรได้เต็มที่เลยครับ อย่าแรงนะอย่าแรง ขี้น้อยใจ โอเคครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปต่อไปก็น่าจะเป็น คลิปไหล่ละมั้งแต่ปวดไหล่อยู่อ่ะอาจจะต้องข้ามไหล่นะ โอเคครับบ๊ายบาย see you.